เบิ่งมันแดกหมากทุเรียน หมากทุเรียนอีกแล้วพี่น้อง <laughs> คนรวยกินหมากทุเรียนหน่วยเท่าหมากขี้หำ <laughs> หน่วยเท่าหมากขี้หำ เถ้าแก่อยู่บ้านมันนั่นแหละ กินปากมันก็ เดี๋ยวนี้ เขตข้อยเว้านี่มันบ่ย่ำจั่วจั่วได้ มันม้วนปากแน่ละได้ ม้วนเป็นจั่งซั้นแหละ กูบอกมึงนั่น เมื่อก่อนมึงยังเคยบอกกูเลย <laughs> มึงก็ออกมาใส่โชว์ให้เขาเบิ่งแหละ ซื้อมาคำนะ คือบ่เห็นโชว์ คือบ่โทรเอาเสี่ยวมึงหะ อีผีดิบหะ มาไลฟ์สดกินเหล้ากินเบียร์แล หรือว่าผิดกันผิดใจกันละมั้งนี่ โดนเติบพี่น้อง คันบ่ผิดใจกันนี่มาแล้ว มันก็เบื่อเนาะ อีผีปอบ มันก็เบื่อ เพราะมันแม่นความมันเด้ มันเบื่อ มันหักน้ำขุ่นเอาไว้ใน น้ำใสเอาไว้นอกซื่อๆ ย้อนหยัง มันคิดใส่เฮ็ดใส่ลูกมันค่ะ ไปสาปไปแช่งวันศีลดับ คือมันสาปแช่งข้อยนี่แหละ แต่ข้อยมันดวงแข็งกว่ามัน มันตกใส่ลูก เพิ่นสาปโต โตสาปเพิ่น สุดท้ายมานั่งกินน้ำลายถุยนำกันอีก โอ้ย คันกูเด้ อีผีปอบเอ้ย มึงก็บ่ได้นิสัยกูจักดีเนาะ <laughs> คันกูเดินหน้าคือเดินหน้านะ จักหน่อยก็บาปกรรมนำทันเดียว กินน้ำลายกัน มานั่งกินนำกันจั่วจั่วจั่วอีกนะ กูเว้าคันมึงเดินหน้าคือเดินหน้าซะ มึงสิได้ร่ำ มึงสิได้รวย และมึงก็อย่ามาอวดฮั่งอวดมีคือมันค่ะ มึงแน่ อวดฮั่งอวดมี โอ้ย อวดว่าตัวเองร่ำ ตัวรวย เบิ่งแน่ บ้านเถ้าแก่นั่นก็สิคุลงเบิดละ เห็นว่าสิมีปัญญาเฮ็ดเด้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย คันว่าให้ลูกน้องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดบ้านเฮ็ดช่องก็ โอ้ย เขาเลยเฮ็ดกระจุกกระจุย เขาก็คองว่าสิได้เงินได้ทองมาซื้อในครอบครัวเฮือนซานแหละเนาะพี่น้อง สิได้ซื้อเนื้อซื้อซี้นมากินแหละ คือคนลาวก็ได้มาละมาซอยแหละ สุดท้ายมา <laughs> กูหอบ กูรวมเอาตังค์ไว้ให้เมียกูไปซื้อทองดีกว่า กูสิเอิ้นมึงเมีย เมีย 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 <laughs> อันเอาเมียลูกน้องมาเป็นเมีย เอาเมียลูกน้องมาเป็นเมีย <laughs> คนผู้แสดผู้สาวบ่อึดบ่อยาก เอาอีขี้ทุกข์ เอาเมียเขา เอาเมียลูกน้องมาเก็บ เฮ็ดไปเฮ็ดมา เด้อ มันใส่เสน่ห์ มันทำเสน่ห์แล้วเป็นของมันอหลีบาดนี่ อยากได้อีตาเฒ่านี่ อยากได้อีตาแก่ อยากได้เฒ่าแก่นี่ ตัวสั่นจกๆ พี่น้อง ข้อยก็บ่เคยฮู้เคยเห็น อันที่จริงอะ คือยายขำลาวเว้าแหละ มึงไม่มีมดลูกแล้ว มึงจะไปเคี้ยวได้ไงอะ มันเคี้ยวอยากที่ อยากซี่ทุกวัน อยากซี่ทุกวัน เพิ่นว่า ป๊าดโต ลาวอายุ 50-60 ด่าลาวว่า อีเข็ดอีขวงนี่ หาว่ากูบ่มีมดลอกมดลูกว่า บัดอยากกินข้าว กินข้าวกับอะไรเจ๊ เสียงเจ๊ได้ เจ๊ไปได้ บัดกินข้าวเสร็จแล้วด่าลาว อีขวงนี่ค่ะ มันคนขวง ก็เบิ่งเพิ่นดีกว่า FC ที่น่ารัก FC ที่น่ารักของมันต่อไปค่ะ ขอให้ FC ที่น่ารัก ฝากเงินให้มันกินแต่ละคนแต่ละคนน่ะ โจะไว้ซะก่อน เอาไปเลี้ยงหมาขี้เรื้อน ผู้เจ้าอย่าสู่เอาให้มันกิน แม้แต่บาทเดียว มันนี่ ข้อยเฮ็ดกับมันเป็นหยัง นางเอกสายเดี่ยวจั่งบอกสู่เจ้านี่ ข้อยเฮ็ดกับมันแล้ว ข้อยเคยซื้อทอง ซื้อไก่ ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน สุดท้ายมามันอยากฮ้ายมา ทองกะทองขี้แตดกูนี่ มันก็ว่าซั่นอีกพี่น้อง สุเจ้าว่าจั่งใด เว้าว่าหลานมันน่ารัก น่ารัก ขี้ลักคือเดียวแหละ ขี้ลักขี้ขโมยคือกันนะ ไปโรงเรียนกะลักเอาเงินเฒ่าแก่ อยู่ในรถดาว 3,000 เอาไปฮอดโรงเรียนปุ๊บครูเห็น คันครูบ่เห็นนี่พอเอาลูกน้องอยู่ในบ่อกุ้งค่ะ พอสิหาเรื่องใส่เขาคนใดคนหนึ่งอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย มันมีคำแบบนั้นนะ ทุกคนนะ อย่าสู่ไปใกล้ อย่าไปทัดมันเด็ดขาด ลูกน้อง แม่นไผก็อย่า อย่าไปใกล้ อย่าไปเหยียบหน้าบ้าน จักหน่อยของมันเสีย จักหน่อยของมันหาย สิบอกให้ไว้ มันหาเรื่องหาความได้พี่น้อง อีอันนี้มันบ่ได้ถืกผู้ใดดอก อีอันนี้ค่ะ ขี้ลักเบิดทุกคนแหละ กะโตเฒ่าแก่เนี่ยยังขี้ลักคือกัน ไปกินหมูกระทะพี่น้อง ไปกินอันหมู ไปกินหยัง บุฟเฟ่ต์ ชุด 199 บาท เฮ็ดได้ ลักหมากพิซซ่า พิซซ่าเสื่อมพี่น้อง พิซซ่าเสื่อม ม้วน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 ใส่ถุงยาง ไปเอามา ไปเอามา ไม่มีปัญญาซื้อกิน เป็นเฒ่าแก่แบบใดพี่น้อง เสื่องม้วนม้วนเอาใส่อันหัวส่งทางในหน้า แล้วเฮ็ดรูปลอยลอยลอยออกไป น่าเกลียดหรือว่าหน้านั้น แต่เขาก็เห็นกล้องเขาก็จับ แต่เขาบ่อยากเว้าซื่อๆ มันเสียศักดิ์ศรีนั่นแหละ เขาเว้าค่ะ คนเฮาอะ มันก็เป็นจั่งซั้นแหละ ข้อยฮู้เบิด ข้อยจับได้เบิดพิรุธของเขา ขี้ลัก ขี้ขโมย ขี้โกงลูกน้อง เป็นเพราะสันดาน จึงอยู่นำกันได้ อีนี่ก็ผัวเขา ไล่ผัวเขาแล้วหนี ขี้ลัก แม้แต่อันนั้นก็ยังลัก กุ้งกิ้งเขาค่ะ ลัก แล้วก็ไปเสื่องไว้ แล้วก็ขาย สิฮู้จักเพียงมกตอกมอเตอร์อยู่หน้าบ้านนะ เก็บ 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 เฒ่าแก่เลี้ยงกุ้งอยู่จันทน์ นี่ใช่อยู่นี่ อยู่จันทน์ เก็บแหละ เอิ้นของเก่ามาแล้วก็เก็บขึ้น เก็บขึ้น เก็บขายแหละ แล้วบัดแล้วก็ใช้เฮานี่ไปย้ายไปย้ายมา ย้ายไปย้ายมา ให้ลาวหลงค่ะพี่น้อง พวกขี้ขโมย ขี้ลัก <laughs>